กรี๊ดเผยความลับนอกจอของ ลิต้ากับพี่แทนไท เรื่องเกิดสมัยเรียน ละครคือเธอ กำลังเข้มข้น แฟนแฟนกำลังลุ้นความรักของ สายขิง ญาญ่าอุรัสยา และกล้า มาริโอเมาเร่อ กันสุดฤทธิ์ว่าสุดท้ายจะลงเอยกันยังไง แต่คู่นี้แม้ในจอจะจิ้นแตกแค่ไหน นอกจอก็ต้องชะลอ และหักห้ามต่อมจิ้นกันเอาไว้ก่อน เพราะทั้งย่าและมาริโอ เขามีตัวจริงเสียงจริงแบบชัดๆกันอยู่แล้ว ดังนั้นหลายคนเลยหันเหมาจิ้นคู่พระรอง นางรอง ของเรื่อง อย่าง ลิต้า ออกแบบชุติมณฑ์ และพี่แทนไทสุดอบอุ่น ป๊อบธัชโทรศัพท์อนันต์ แทนละกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังออกแบบเปิดเผยความลับที่หลายๆคนไม่รู้มาก่อน ก็ยิ่งขยี้ความจิ้นให้กระจายไปใหญ่ความลับนั้นก็คือ ออกแบบกับป๊อปเขาเป็นเพื่อนสนิท คบหาอยู่กลุ่มเดียวกัน มาตั้งแต่ตอนเรียนมหาวิทยาลัยแล้วจ้า เวลาเข้าฉากสนิทสนิทในเรื่อง เลยไม่ขัดไม่เขินกันเลย โดยออกแบบเผยภาพและแคปชั่นเล่าเรื่องว่า ลิต้ากับพี่แทนในวันนี้ วี เอส ออกแบบและป๊อปเมื่อเจ็ดปีก่อน พร้อมเผยผ่านสัมภาษณ์ว่า โชคดีที่ออกแบบกับป๊อปนั้น เราสนิทกันตั้งแต่เรียนที่คณะ คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยกัน เราทั้งคู่อยู่กลุ่มเดียวกัน พอได้มาเล่นละครด้วยกัน ก็ดีใจที่ได้กลับมาเจอกัน และได้ทำงานร่วมกันอีกครั้ง ทั้งตัวออกแบบและป๊อปก็พยายามอย่างเต็มที่ ทำการบ้านอย่างหนักสำหรับการแสดงในละครเรื่องนี้ แต่ในการเข้าฉากคู่กันนั้นสบายมาก สำหรับพวกเรา ตอนแรกก็มีเคอะเขินบ้าง แต่พอเราจูน character ได้แล้ว ก็สบายมากเลยค่ะ และยิ่งเล่นได้อย่างสนุกสุดๆ เพราะความเป็นเพื่อนกันด้วยค่ะ ว่าแต่ตอนนี้เป็นแค่เพื่อนแต่ถ้าเสียงลุ้นเสียงเชียร์หนักๆขึ้น อาจจะมีพัฒนาให้มากกว่าเพื่อนก็ได้นะ ใครจะรู้ เอาชาวจิ้นโบกพู่เชียร์ต่อเรือให้ไว